สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 14.7 ตัวเต็มไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้ Apple ก็ปล่อย iOS 14.7.1 ตัวเต็ม ออกมาให้อัปเดตกันต่อตามที่คาดกันไว้ครับ เพื่อนๆ สามารถดูวิดีโอรีวิว iOS 14.7.1 ตัวเต็มได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตเล็กๆในเวอร์ชันใหม่นี้ เทียบกับ iOS 14.7 ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไงบ้าง จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างจากเดิมหรือไม่ เราไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.7.1 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรก ความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงเล็กน้อยทั้งคู่เลยครับ แต่ก็ลดลงนิดเดียวไม่มากอะไร ไม่ส่งผลต่อการใช้งาน เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยรวมๆแล้วความเร็วยังทำได้ดี จากความเร็วเราไปลุ้นผลการทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 14.7.1 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่าสูบแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดเดียวครับ ที่ 10% เหลือ 90% ในขณะที่ iOS 14.7 ตัวเต็มใช้ไป 9% เหลือ 91% การอัปเดตเป็น iOS 14.7.1 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ แต่แนะนำให้ทำการอัปเดตดีกว่าครับ เพื่อแก้ไขบั๊กต่างๆที่พบ และอุดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยอีกด้วยครับ แล้วค่อยไปรอ iOS เวอร์ชันใหม่อีกทีจะดีกว่าครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ